นี่ครับสกายแล็บ สกายแล็บที่จะไปใส่กุ้งหาปลาแล้วครับผมเอา มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างครับ <laughs> เอาท่านผู้ชมบัดนี้ไปแล้วครับผม เอากำลังเดินทางครับท่านผู้ชม เดินทางแล้วด้วยสกายแล็บครับผมสกายแล็บพ่วงข้าง มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพะนะโอ้โห ครับกำลังลงไปทุ่งแล้วครับผมลงทุ่งลงทุ่งลงทุ่งครับผม ลงทุ่งด้วยสกายแล็บนะครับผม เอา โอ้ อ้างไปยากครับท่านผู้ชม โอ้ยเขาแข็งเชียวหัวเด้อรถเด้อ หัวเด้อรถเด้อเจ้าเขาแข็งหัวเด้อ โอ้ท่านผู้ชมอ้างไปยากคักครับผม โอ้จอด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 โอ้โห มาท่านผู้ชมบาดนี้ก็ได้ จะมาใส่กุ้งแล้วครับผม เอารอแล้วครับผมสกายแล็บครับ เอามาแล้วก็เตรียมการ เข้าไป ดังไฟ คั่ว รำอ่อนกับหัวอาหารปลา ใส่กันพะนะ ท่านผู้ชม เพราะว่าขัวห้ำกับหัวอาหารปลาใส่กันมันหอมกุ้งสีเขาดีครับ ลงมา หาปลาในสานานนท์เอาท่านผู้ชมบัดนี้ เอาไอ้นี้ออกไปจักหน่อยนะครับเนาะจะมาดังไฟแล้วครับ เตรียมการดังไฟแล้วครับ ครัวครับ จะเตรียมการดังไฟคั่ว ห้ำครับคั่วรำพะนะ คั่วห้ำ มันจังอันนั่นครับคั่วห้ำ มันจังคอยอันหอม มันยังคอยหอมครับผม ใส่ก้อนเสาสามก้อนครับ คั่วรำเสียก่อนไว้เถอะ เอาอุปกรณ์ออกมาให้หมดเลยบัดนี้ ท่านผู้ชมเอ้ย มันว่าดังไฟขัวห้ำมาก่อนครับผม ผู้พันเหตุก่อนบอกว่า ให้ดังไฟคั่วรำเสียก่อนว่าท่าน เพิ่นว่า จังไฟอันนั้นอุปกรณ์ การใส่กุ้งก็มาเต็มหมดแล้วครับผม เอามาว่างไว้นี่ก่อนผู้ขา ตัวนี้จะเข้า อุปกรณ์การใส่กุ้งใส่ ออกมาให้หมดเลย ครับ สามรังสี่รังครับผม สามสี่รังครับ ขึ้นกันไว้เลย กระทะมาข้างไฟคั่ว ห่วยกระทะ <laughs> สูงพวกกัน ห่วย มาทางไหนหรอวะ ทางนี้เนาะ ทางไหนวะ ปักไปถึงทางต้องเอาทางหน่อยลงไปข้างล่าง ต้องเอาทางไงมาทางพี เอาก้อนใหญ่ มาข้างบนนั่นตัวเอาก้อนน้อยมาข้างบน เอาก้อนใหญ่ไว้ข้างล่าง มันจังสิบ่ มันจังสิเกินกัน โอเค ใส่ได้ครับท่านผู้ชม ใส่ได้ครับผม โอ้ย โอ้ย เอา ไปก่อน โต๊ะบ่คือโต๊ะบ่ดีโต๊ะบ่ดี โต๊ะบ่ดีโต๊ะบ่ดีครับโต๊ะบ่ดี โต๊ะบ่เข้าท่าโต๊ะบ่เข้าท่า โต๊ะไม่เข้าท่า ดังไฟก่อนครับผม ดังไฟก่อนนะครับ ดังไฟคั่วเข้าไปใส่ไส้กุ้งเขาบอกว่า ถ้าคั่วเข้า กับหัวอาหารใส่กัน ผู้ใดจุดยังวะ มันจะหอมดี กุ้งปลาซิวน้อยก็จะเข้าดีพอนะ เอาล่องตามคำเพิ่นแนะนำคำบอกเนาะครับเนาะ ตามแนะนำคำบอกครับผม เอา พ่อข้าพระเราะผ้าใส่ไส้กุ้งใส่ปลาครับบัด จะพาหาปลากินครับผม จะพาหาปลากินแล้ว ติดแน่นอน มันเหลืองแล้วครับเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้วท่านผู้ชม เอาปรุงไว้ให้มันเย็นครับบัดนี้ยัดใส่ซอง เขาก็กรอกใส่ซองปรุงให้มันเย็นครับผม โอ้หอมครับผมหอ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 ม เอา บัดนี้เตรียมการยัดใส่ซองครับ เตรียมการยัดใส่ซองแล้วครับผม จะเตรียมการยัดใส่ซองแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาซองมาก่อนท่านผู้ชม เอาซองมาก่อนนะครับ ซองก็อยู่ในไส้นี่นะครับเอ้าก็ไม่เห็นแต่ซองหรอปะ ไม่ใช่วะ ซองนี่โอ้อยู่ในนี้ซองนี่ก็อยู่ในนี้ เอ้าซองนี่ก็ไม่เห็นวะ อยู่หม่องไหนวะ โอ้ซองนี่ก็ไม่เห็นครับท่านผู้ชม อยู่ซองเดียวครับ เอ๊ะไปใส่วะ เอาลงมาเดี๋ยวหาไม้ครับผม เดี๋ยวหาไม้ครับนี่เดี๋ยวจะมากรอกให้ซองแล้วครับ เอาเตรียมการแล้วครับผม ท่านผู้ชมมาดิ กรอกแล้วครับกรอกแล้ว กรอก ให้เอารำมันเอาเนี่ยครับขัวแล้วก็กรอกครับ กรอกครับกรอกใส่ในนี่ไว้ คันว่ามีแนวถุงหน่อยก็ใส่ถุงยางครับจ่อหู จ่อหูข้างๆมันนั่น เพิ่นว่า ผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นบอกมาครับ วันนี้ก็ให้มันเอาดินใส่น้ำครับผมให้มันหนัก เอาดินเท่านี้ครับกันบ่อดินใส่ ไอ้ถุงน้อยๆมันถือว่าจมครับผม มันก็จะฟูลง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  เอาดินใส่นั้นจังน้อยครับให้มันหนักเพิ่มความหนักเข้าไป เอาไปใส่กุ้ง แล้ว มันก็จมลงครับผม มันก็จะจมลง ไปใน พื้นเนาะครับเนาะจังซี่ครับ เสร็จแล้วก็เอาแนวคัดไว้ครับเอาแนวคัดไว้ เอาแนวคัดไว้ดีๆครับผม คัดไว้เอาแนวมาเอาอันนี้บ่มีครับนี่ใส่ถุงยางเลย กำยัดลงเลยครับนี่ กำยัดลงไป ครับจำยัดลงไปเลยนี่ มาก็ดินใส่น้ำครับ เอาดินห้วยลงไปในนี้ให้มันหนักครับผม ดินใส่เลย นี่ครับ มัดไว้เลย ผูกไว้เลยครับผม ผูกไว้ที่ละเจาะหูเด้นี่ แต่บ่เจาะหูแล้วความหอมมันสิบ่ออก เจาะหูถุงยางครับเจาะหูขอรอแค่ได้ไว้นะมันเหี่ยออกก้อนนี่ครับเจาะหูไว้ ความหอมก็ดี อายออกน้ำมันนี่ครับนี่ตัวนี้ก็เจาะหูคือกันครับ เอาใส่ หัวหอมๆนี่เลยครับ นี่ก็ด่างกุ้งคือกันแหละครับนี่ แต่ว่าคนละอย่างอันนี้เขาเอิ้นไส้ จะพาท่านผู้ชมไปใส่กุ้งไปใส่หนองครับ ใส่หนองนานวลพะนะ ใส่หนองนานวลพวกขา กันใส่คำยุ่งผลกัดครับ ยุงกัดยุงเยอะครับปีนี้ เพราะว่าฝนมันดีครับฝนดีครับปีนี้ ยุงหลายเป็นตะไน เอ้ยหุ่มเลยเหรอครับ หุ่มกินเลยวันเดียวไปบ่เป็นหุ่มกัด ที่พ่อค้าพาเราะมาขอโชคบ่ได้คือเก่าแล้วครับผม หุ่มเลยครับ หุ่มกัดหุ่มจ่อเลย ไปมาขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่ พะยอมใหญ่มาบ่ได้ครับผม ไปท่านผู้ชมมาที่นี่ นี่ก็ ไส้กุ้งครับอันนี้ไส้แบบด่างครับโอ้ อันนี้แบบด่างครับธรรมชาติก็มีแน่ท่านผู้ชมปลาปล่อยก็มีครับ มาเฝ้าครับย่ำขึ้นก็ได้โอ้ยุ่งหลาย ครับนี่ก็ได้ ปลาปล่อยก็จิบ่ยั่งปานใดหรอกครับเพราะว่าน้ำท่วมกระสัง หัวไหลออกไป หมดแล้วคือยั่งแน่จะบ่หลายครับผม ก็สิ9 ตัว 10 ตัวก็บ่จักบ่ บ่ได้มื้อนี้บ่ได้เอามองมานำ เอามาแต่ไส้กุ้งครับผมนี่หม่องไส้ นี่ครับน้อง นี่ครับผมนี่ไส้หม่องนี่แหละครับตั้งไว้แถวนี้แหละครับนี่ ตั้งไว้แถวนี้ยามเช้าบ่ได้จังเห็นมายาม นี่ครับ โอ้ดินเกียน ดินเกียนดินเกียนดินเกียน โอ้ ดินแข็ง ผมเอง ดินแข็งครับ ผมเอ้ยดินแข็งครับ เกียนดินเกียนดินเกียน ปักบ่อยู่เลยวะ เป็นสิวะ เอาละครับบัดนี้สิพาท่านผู้ชมมายามต้อนไส้ต้อนตรงแล้วเด้อครับไส้กุ้งครับ ใส่กุ้งครับนี่เอามาใส่ไว้นี่ครับ ใส่กุ้งเป็นผ้าดาง สองหลังนะครับ แล้วก็เป็น กระบอกสามหลังนะครับ เอามาห่อนเลยจะพาท่านผู้ชม ยามตรงยามตอนเมืองเนาะครับเนาะ ลุ้นไปใส่กันนะครับเด้อสิมีปลาโอ้หยาบหยาบพี่ท่านผู้ชมอยู่ในด่างเขียวครับผม ด่างตอนเอาเดี๋ยวสิลงไปแล้วครับผม นี่ครับหลังแรก โอ้ โอ้ เนี่ยมึง ท่านผู้ชม ปลาดุกเขาไส้ครับ ปลาดุกเขาไส้ ปลาดุกเข้าใส่ครับผม แม่มึงอาญาเลยครับท่านผู้ชม ปลาดุกเขาไส้ครับ เดี๋ยวไปเทให้เบิ้งกันเลย ปลาดุกเขาไส้ปลาดุกเขาไส้ เขาท่าเขาท่าเขาท่า ปลาดุกเข้าไส้ครับปลาดุกเข้าไส้ นี่เป็นยังไงบ้าง ปลาดุกเขาไส้ปลาดุกเขาไส้ครับผม ตัวนี้เป็นยังไง โอ้ กบใหญ่เข้าไส้ครับผม กบใหญ่เข้าไส้ โอ้ ทั้งกบทั้งหยังเรากองอาญะเลยบัดที่นี้ท่านผู้ชม โอ้ โห ทั้งกบทั้งหยังแน่บุญท่านผู้ชม อาญะเลยครับผม อาญะเลยเดี๋ยวเอาปรุงนี้ก่อน พุ่น อาญะเลยครับโอ้ของแท้ของแท้มื้อนี้ โอ้ โอ้กุ้งกับมีครับท่านผู้ชม กุ้งกับมีครับเดี๋ยว เอา มันครับมัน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  มันครับมัน อายะเลย ท่านผู้ชม ของแท้เลยมัน โอ้โห เลยโอ้ เดี๋ยว โอ้ย นี่ออกก่อน โอ้ อายะเลยมื้อนี้ แม่มึงบ่บัน อาญะเลยท่านผู้ชมเอ๋ย อาญะแล้ววันนี้อาญะแล้ว โอ้ หมาน หมาน มื้อนี้หมาน ท่านผู้ชม หมาน หมานปากครับผม บุญปาก บุญปาก เอา บุญปากมาแล้ว บุญปากมาแล้ว บุญปากมาแล้วครับ เอา โอ้ มื้อนี้ของแท้ ของแท้ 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 ของแท้แท้ ให้เห็นจะจะจังจัง เอา เห็นจะจะจังจังครับผม เบิดหมานคักมื้อนี้ท่านผู้ชมเอ๋ย หมานได้หมานดี จังสี่แน่แม้ มันจึงจะเรียกว่า เรียกว่าจังไดวะ เรียกว่า หุ่นยาวเข่าดีปะนะ ภาษามวย แต่ภาษาไซมองเนี่ยเขาบอกว่า เทวดาเลี้ยง เอา บัดทีนี้มา พามาเบิ่งบัดทีนี้ เอา เบิ่งใกล้ๆ ครับผม เป็นยังไงผลงาน ผลงานวันนี้นะครับ โอ้ มาเด้อคนเอ้ย ตั้งแต่หามานี่ มีมื้อนี้แหละครับ ปลาดุกเขาไส้ สิเป็นปลาดุกหมู่ปล่อยไว้แหละครับผม ตั้งแต่ตอนน้ำบ่ทันมาพู้น เดินสาวห้องน้ำใหม่ๆ พู้นครับผม แต่ว่าน้ำท่วมก็ซังมันเลยแล่นออก ไปหาอยู่ตามไฮ่ตามนาบุ บาดนี้น้ำขอนลงสา กลับขึ้นมาหาปลาอยู่นาโน่น บัดทีนี้มันก็สิเป็นโอกาสดีหน้าที่งาม บุญปากปะนะ โบราณว่า เอา สวดๆ พี่น้อง